สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า TRIUMPH Street Triple นะครับ เจ็ดหกห้า RS ครับ รถคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขไมล์ สองพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มสภาพป้ายแดงจะสวยแค่ไหน แต่งอะไรบ้าง เลขไมล์แท้ไหมนะฮะ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ มาดูกันครับผม ที่เป็นจอสี ที เอส ที นะฮะโอเคมาดูกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้นะครับผม มาครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันด้วย คันนี้กุญแจให้มาครบ สอง ดอกครับผม หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลยนะครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิม ตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ มาพร้อมกับโลโก้ TRIUMPH นะฮะ ตรงรุ่นแน่นอนครับ เป็นของเดิม ประกับไฟฟ้าเดิมนะฮะ ตัวหนังสือไม่มีเลือนราง ปลอกแฮนด์เดิม กระจกไปแฮนด์แต่งนะครับ ทรงกลมเลนตัดแสงสีฟ้า มือคลัตช์ครับ มือเบรก ปั๊มเบรกบนเดิมจาก Brembo นะครับ ไม่คดไม่งอครับ กระปุกน้ำมันเบรกจาก Brembo เช่นเดียวกัน สวยใสครับ ไม่มีขุ่นแน่นอนนะครับ คันนี้ครับ มาพร้อมกับกันสะบัดแต่งนะฮะ นี่ครับ จาก K-Tech ตรงรุ่นแน่นอนครับ ชุดสีถังเดิมครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวยครับ ไม่มีรอยนะฮะ ตัวถังไม่มีบุบรักยิ้ม คันนี้มีนี่ครับ กันรอยนะครับ จาก TRIUMPH มาให้ด้วย เบาะนั่งครับ ยังคงเป็นหนังเดิมครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ มาพร้อมกับฝาปิดเบาะหลังด้วย ไฟลิ่งด้านท้ายสวยครับ สติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวนะฮะ ด้านหน้าครับ นี่ครับ เป็นชิวหน้าเดิมสวยครับ นี่ครับ โคมไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้องบอกว่าเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็โคมไฟหน้าเดิมสวยใส ไม่มีรอยหินเลยนะครับ บังโคลนหน้าเดิมนะครับ ไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ จาก Pirelli Diablo Super Corsa ตัวท็อปสุด ขอบล้อด้านหน้าครับ เป็นสีเดิมไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าดูใกล้ๆเลยครับ นี่ฮะ เป็นแค่รอยจริงๆครับผม นี่ครับ กันล้มล้อหน้าแต่งจาก Evotech นะครับ คาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมครับ จาก Brembo นะครับ เอ็ม ห้าสิบ นะครับ แล้วนี่ครับ การ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech เช่นเดียวกัน คอท่อเดิมสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ อกล่างเนี่ยแนบสนิทชิดทุกจุด fairing ด้านข้างครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวแน่นอนนะครับกันล้มคาดเครื่องเดิม ฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะฮะคันนี้มาพร้อมประกันแข้งแต่งฝั่งขวาครับนี่ฮะ โอ้โหแข้งเครื่องเดิมสวยครับ ไม่มีรอยล้มเช่นเดียวกันนะครับ เฟรมเดิม นะครับเฟรมเดิมสวยนะครับ ไม่มีรอยดูนะครับ สวยกริบเหมือนใหม่แน่นอนครับ พักเท้าเดิม เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังนะครับ ก็ไม่คดไม่งอครับ ที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic ครับ เป็นของแท้เบิกศูนย์ครับอย่ามาฟังศูนย์เสียงท่อคันนี้กัน ครับสตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดเลยนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเลยนะครับนี่ครับจานเบรกด้านหลังนะครับก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบรถด้านหลังคันนี้ครับสติ๊กเกอร์เดิมเต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับไม่มีรอยไม่มีดุ้งแน่นอนนะครับยางหลังครับ สองพัน กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้นะฮะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ยังเป็นท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้กระทั่งล้มแปะนะอ่ะฝั่งซ้าย นะครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเช่นเดียวกันโช้คหลังเดิมครับจากโอรินนะครับตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์นะครับดูนะฮะไม่คดไม่งอไม่สึกแน่นอนแขนเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะการล้มคาดเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยครับฝาวาล์วนะครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวไม่เคยเปิดนะฮะ นี่ครับ fairing ฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยนะครับสติ๊กเกอร์ warning สติ๊กเกอร์มอกนะครับดูนะครับอยู่ครบทุกตำแหน่งสวยใสเหมือนใหม่หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับนี่ฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสกับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับผม เอาละครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมของแต่งทุกชิ้นเลขไมล์เพียง สองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน โอ้โหน้อยมากครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนนะครับเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นใครสนใจใครหารุ่นนี้อยู่มาครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสวยจริงๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ